สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่จริงๆ แล้วมันลึกซึ้งมากกว่าที่คิด นั่นคือการมองคนให้ทะลุใจ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และคำพูดที่อ่อนหวาน เราไม่มีทางรู้เลยว่า ภายใต้หน้ากากเหล่านั้นซ่อนอะไรอยู่บ้าง บางคนดูเหมือนเป็นคนดี พูดจานุ่มนวล แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความคดโกงและผลประโยชน์ส่วนตัว คนโบราณเคยพูดไว้อย่างลึกซึ้งว่า ใจเป็นอย่างไร หน้าตาก็เป็นเช่นนั้น คำพูดนี้ไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังหมายถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภายในจิตใจของเรา เคยไหมครับที่คุณเจอใครสักคน แล้วรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้เหตุผล หรือบางคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนรู้จักกันมานาน นั่นแหละ คือพลังของใจที่ส่งผ่านออกมาโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ผมเคยเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาแต่งตัวเรียบร้อย พูดจาดี แต่ทุกครั้งที่คุยด้วยกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังซ่อนอะไรไว้ สายตาไม่เคยสบตาตรงๆ เสียงหัวเราะของเขาดูฝืนๆ จนวันหนึ่งก็ได้รู้ว่า เขาแอบโกหกหลายเรื่องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตอนนั้นผมถึงเข้าใจเลยว่า คนที่จิตใจไม่บริสุทธิ์ ต่อให้พยายามแสดงดีแค่ไหน สุดท้ายความจริงก็จะเผยออกมาในแววตา ท่าที หรือแม้แต่รอยยิ้มที่ไม่จริงใจ ตรงกันข้ามกับบางคนที่ภายนอกอาจดูดื้อ ดูเย็นชา แต่เมื่อได้รู้จักจริง ๆ กลับพบว่า พวกเขามีหัวใจที่อ่อนโยนและซื่อสัตย์ ความรู้สึกที่ได้จากคนแบบนี้มันชัดเจนมาก คุณไม่ต้องพยายามมองหาสัญญาณ เพราะพลังดีๆ จากใจเขาจะส่งผ่านมาโดยธรรมชาติ คนที่จิตใจคดโกงมักจะมีสองลักษณะชัดเจน บางคนดูเหมือนซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เดินก็ไม่กล้ามองใครตรงๆ พูดจาอ้อมค้อม เหมือนกลัวจะถูกจับได้ ส่วนอีกประเภทคือพวกที่หยิ่งยโส มองคนอื่นต่ำกว่าตัวเอง เดินเฉิดหน้า พูดเสียงแข็ง คิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกคน คนแบบนี้มักจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว เพราะความเย่อหยิ่งนั้นทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ความจริงคือบุคลิกภายนอกมันไม่เคยโกหกเราได้ตลอดไป การกระทำทุกอย่างสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเสมอ ใจที่สงบจะทำให้เราดูอ่อนโยน ใจที่วุ่นวายจะทำให้เราดูแข็งกระด้าง และใจที่คิดร้ายย่อมเผยความไม่มั่นคงออกมาในทุกการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นอย่ามองคนแค่ด้วยตา แต่ให้ใช้ใจรับรู้ ความจริงของมนุษย์มันมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่เรามักมองข้ามไป ใครที่ใจดีจริง เขาไม่ต้องพยายามทำให้เรารู้สึกดี เราจะรู้สึกได้เองโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้น ดวงตา หน้าต่างแห่งจิตใจ ประโยคนี้เราได้ยินกันบ่อย แต่เชื่อไหมครับว่า แค่หนึ่งสายตาก็สามารถบอกได้ว่า คนตรงหน้าเราคิดอะไรในใจอยู่บ้าง บางครั้งไม่ต้องพูด ไม่ต้องถาม แค่สบตาเพียงวินาทีเดียว ความรู้สึกภายในก็ส่งสัญญาณออกมาอย่างชัดเจน
ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเจอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เขาไม่เคยพูดจาเสียมารยาท แต่ทุกครั้งที่พูดคุยกัน ผมกลับรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ เหมือนถูกสแกนอยู่ตลอดเวลา จนวันหนึ่งความจริงก็เปิดเผยว่า เขาเป็นคนชอบปั่นหลังทำเรื่องลับๆ โดยไม่ให้ใครรู้ ตอนนั้นผมถึงเข้าใจเลยว่า บางครั้ง สายตาของคนหนึ่งสามารถพูดแทนทุกอย่างที่ปากพยายามปิดบัง คนโบราณของเรามักพูดว่า อยากรู้ใจคน ดูจากตา อยากรู้ความคิด ดูจากท่าที เพราะสายตาคือสิ่งที่ยากจะเสแสร้งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความหวังดี ความเกลียดชังหรือความกลัว มันจะส่องออกมาทางดวงตา โดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ ทั้งสิ้น ลองคิดดูสิครับ เวลาคุณเจอคนที่พูดดี ยิ้มสวย แต่เมื่อสบตาแล้วกลับรู้สึกไม่สบายใจ นั่นแหละ คือสัญญาณที่หัวใจคุณกำลังเตือน บางคนจะมีแววตาหลุกหลิก เหมือนถูกเปิดโปง พูดไปก็ไม่กล้ามองหน้าคนอื่น ตาไหวไม่หยุด แบบนั้นแสดงถึงจิตใจที่ไม่มั่นคง หรือมีสิ่งที่ต้องปิดบัง ส่วนอีกแบบคือ พวกที่มีแววตาเย็นชา จ้องมองด้วยความเย่อหยิ่ง เหมือนกำลังวัดค่าของคนตรงหน้าอยู่ตลอดเวลา คนประเภทนี้มักมีความคิดซ่อนเร้น และไม่ไว้วางใจใครง่าย ๆ บางคนคิดว่า แค่แต่งตัวดี พูดจาสุภาพก็พอแล้ว ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือ แต่จริงๆ แล้ว ความจริงใจมันมองเห็นได้จากตา ไม่ใช่จากคำพูด คนที่มีใจซื่อสัตย์จะมีแววตาที่เปิดกว้าง มองตรง อ่อนโยน และไม่หลบเลี่ยง เขาไม่กลัวการสบตา เพราะไม่มีอะไรต้องปิดบัง ในประวัติศาสตร์ ยังมีเรื่องราวมากมายของผู้ทรยศที่แม้แต่องค์ราชาก็สามารถมองเห็นพิรุธจากดวงตาได้ บางคนยืนอ่อหน้าเจ้านาย แต่สายตาหวาดหวั่น มือสั่น ปากพูดจงรักภักดี แต่แววตากลับบอกว่าเขากำลังคิดสิ่งอื่น ขณะเดียวกัน ขุนนางผู้ซื่อสัตย์แม้ต้องเผชิญอันตราย ก็มักจะยืนอย่างมั่นคง มองตรงด้วยแววตาแห่งความกล้าและศรัทธา เวลาเราเจอใครใหม่ๆ อย่าเพิ่งเชื่อทุกคำพูดที่เขาบอก แต่ให้สังเกตจากสิ่งที่ไม่พูด เช่น ท่าทาง น้ำเสียง และโดยเฉพาะ ดวงตา เพราะดวงตาไม่เคยโกหกเหมือนปาก การฝึกอ่านสายตาคนไม่ใช่เพื่อจะไปตัดสินใคร แต่เพื่อให้เรารู้ว่าควรเปิดใจหรือควรรักษาระยะห่าง หลายครั้งสัญชาตญาณของเราถูกต้องกว่าการคิดวิเคราะห์เสียอีก ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจเมื่อสบตาใคร อย่าฝืนเป็นว่า เพราะคิดมาก เพราะอาจเป็นเสียงเตือนจากหัวใจที่บอกให้คุณระวัง คนที่มีใจใสสะอาด มักจะมีสายตาที่เป็นธรรมชาติ ไม่หวาดระแวง ไม่แข็งกระด้าง และมองด้วยความเข้าใจ ส่วนผู้ที่มีเจตนาซ่อนเร้น ต่อให้พยายามแสดงดีเพียงใด สุดท้ายแววตาก็จะเผยความจริงออกมา เพราะคำพูดอาจโกหกได้ แต่สายตาไม่เคยโกหก
และหากวันหนึ่ง คุณต้องเลือกเชื่ออะไรระหว่างคำพูดกับสายตา ขอให้เชื่อสิ่งที่หัวใจคุณรู้สึกจากแววตานั้นก่อนเสมอ เพราะดวงตาคือกระจกสะท้อนจิตใจอย่างแท้จริง คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าบางครั้งเราไม่ต้องใช้เวลานาน ก็สามารถรู้ได้ว่าคนหนึ่ง จริงใจหรือแกล้งดี เพียงแค่ดูจากท่าทางของเขาเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องฟังคำพูดมากมาย เพราะร่างกายของคนเราไม่สามารถหลอกได้เหมือนคำพูด ทุกการเคลื่อนไหว ทุกจังหวะเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่ตั้งใจ ล้วนบอกเรื่องราวบางอย่างของจิตใจคนคนนั้นเสมอ ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเคยไปร่วมประชุมกับกลุ่มผู้บริหารที่พูดจาสุภาพ เรียบร้อย ดูเหมือนเป็นคนอบอุ่น แต่สิ่งที่ผมสังเกตคือ ทุกครั้งที่พูดถึงผลประโยชน์ เขาจะเอามือขยี้แหวนที่นิ้วตัวเองเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่แข็งทื่อ และเมื่อคนอื่นพูด เขากลับมักจะกอดอก หรือมองต่ำเหมือนรำคาญ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกเปิดโปงว่าแอบทำเรื่องผิดไว้จริง ๆ นั่นแหละ ท่าทางเล็กๆที่เราคิดว่าไม่สำคัญ กลับสะท้อนใจคนได้ดีกว่าคำพูดเป็นร้อยประโยค คนโบราณเคยว่าไว้ว่า อยากรู้ใจคนให้ดูที่การกระทำ เพราะคนที่จิตใจดีจริง จะไม่ต้องพยายามแสดงความสุภาพ ทุกอย่างจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่เกินจริง เช่น เวลายื่นมือจับใคร เขาจะจับด้วยความมั่นใจ ไม่แน่นจนเกินไป ไม่หลวมจนไร้ความรู้สึก หรือเวลายิ้ม เขาจะยิ้มจากตา ไม่ใช่ที่ยกมุมปากเพราะมารยาท แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่เสแสร้งมักจะมีท่าทางที่เกินจำเป็น ยิ้มมากเกินไป หัวเราะเสียงดังจนน่าฉงน หรือชอบแตะเนื้อต้องตัวเพื่อสร้างความสนิท ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเขาจริงใจ แต่เพราะต้องการซื้อใจหรือหลอกความไว้ใจของคนอื่น ส่วนพวกที่มีนิสัยแข็งกระด้าง หยาบคาย ก็มักแสดงออกด้วยท่าทางที่ดูข่มคนอื่น เช่นชี้นิ้วเวลาพูดเสียงดัง ชอบกระแทกของ หรือแสดงท่าทีเหนือกว่า คนแบบนี้ไม่ใช่ต้องการสื่อสาร แต่ต้องการควบคุม ในชีวิตประจำวัน เราอาจเจอคนหลากหลายแบบ เพื่อนร่วมงานที่ดูอ่อนโยนแต่ไม่เคยจริงใจ คนที่พูดจาดีแต่ท่าทีไม่เคารพ หรือบางคนที่ไม่พูดมาก แต่การกระทำกลับอบอุ่นและจริงใจ หากเราฝึกสังเกต เราจะเริ่มเห็นความต่างนี้ได้อย่างชัดเจน เช่นตอนคนหนึ่งกำลังช่วยเหลือผู้อื่น เขาทำด้วยความตั้งใจจริง หรือแค่ทำให้ดูดีต่อหน้าคนอื่น สิ่งที่น่าสนใจคือ จิตใจภายในมักสะท้อนผ่านพฤติกรรมที่เล็กที่สุด บางคนยืนตัวตรงสง่า มั่นคง และมีแววตาอบอุ่น คนแบบนี้มักมีจิตใจสงบมั่นคง ในขณะที่บางคนเดินหลังค่อม สายตาลุกหลิก มือกระสับกระส่าย เหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณของความไม่มั่นใจ หรือจิตใจที่ซ่อนบางอย่างไว้
ในประวัติศาสตร์ก็มีตัวอย่างให้เห็นไม่น้อย พวกคนทรยศมักจะพยายามแสดงความนอบน้อมเกินจริง ยิ้มให้ทุกคน ก้มหัวทุกครั้งที่พูด แต่เมื่อถึงเวลาจริง กลับหักหลังผู้มีพระคุณ ส่วนคนที่มีอำนาจและใจหยาบกระด้าง ก็มักจะแสดงออกอย่างหยิ่งผยอง เดินกระแทกเท้า พูดเสียงแข็ง ใช้ท่าทีบีบคั้นคนอื่นเพื่อตอกย้ำอำนาจของตัวเอง ดังนั้น ถ้าอยากเข้าใจใครให้ลึก ไม่ต้องรีบเชื่อสิ่งที่เขาพูด แต่ให้มองไปที่สิ่งที่เขาทำโดยไม่รู้ตัว เช่น วิธีจับของ วิธีเดิน วิธีมอง วิธีนั่ง หรือแม้แต่จังหวะยกมือ ยิ่งสังเกตบ่อยเท่าไหร่ คุณจะยิ่งแยกแยะได้ว่า ใครซื่อสัตย์ ใครแสร้งดี เพราะคำพูดอาจสวยงามได้จากการฝึก แต่การกระทำไม่มีทางหลอกตาได้ตลอดไป และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจศิลปะแห่งการมองคนจากท่าทาง คุณจะพบว่าชีวิตง่ายขึ้นมาก เพราะเราจะรู้ว่าใครควรไว้ใจ และใครควรอยู่ห่าง โดยไม่ต้องรอให้เวลามาเปิดเผยความจริงแทนเรา คุณเคยเจอไหมครับ คนที่พูดเก่งมาก พูดจนใครฟังก็ต้องหลงเชื่อ แต่พอเวลาผ่านไป ถึงได้รู้ว่าทุกคำที่เคยฟัง มันไม่มีความจริงใจอยู่เลยสักนิดเดียว โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคำพูดหวานหู จนเราแทบแยกไม่ออกว่า ใครพูดด้วยใจ และใครพูดด้วยเจตนาแอบแฝง ผมจำได้ดี ครั้งหนึ่งมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่พูดจาดีเหลือเกิน เขามักจะชมทุกคน ดูเป็นคนมีมารยาทและใส่ใจคนรอบข้าง แต่พอถึงเวลาต้องรับผิดชอบ เขากลับหายตัวตัวไปเฉยเลย เหมือนไม่เคยพูดคำไหนมาก่อนเลย ตอนนั้นผมถึงได้เรียนรู้ว่าคำพูดดีไม่ได้แปลว่าคนพูดดี เพราะคนที่มีใจไม่บริสุทธิ์ ต่อให้พูดสวยแค่ไหน สักวันก็จะเผยให้เห็นผ่านการกระทำ คนโบราณมักเตือนว่า
คำพูดหวานสามารถซ่อนคมมีดได้ หมายความว่า บางคนใช้คำพูดไม่ใช่เพื่อสร้างมิตรภาพ แต่เพื่อควบคุมคนอื่น พวกเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แววตานุ่มนวล แต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยการชี้นำ ทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในกับดักทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว คนประเภทนี้มักมีจุดร่วมอยู่สี่อย่างที่ควรระวัง หนึ่ง พวกเขาชอบใช้คำพูดสละสลวยแต่ขาดความจริงใจ สอง พูดได้ทุกเรื่อง แต่กลับไม่มีอะไรให้เชื่อได้เลย สาม มักบิดเบือนคำพูดของคนอื่นเพื่อสร้างความเข้าใจผิด สี่ พูดไม่ตรงกับใจ สิ่งที่พูดไม่เคยสอดคล้องกับสิ่งที่ทำ ลองสังเกตให้ดีครับ คนที่พูดหวานเกินไป มักจะไม่ลงมือทำสิ่งใดให้เห็นจริง พวกเขาจะใช้วาทศิลป์เพื่อเอาชนะใจ ใช้คำพูดคือควบคุมสถานการณ์ ไม่ต่างจากนักแสดงที่เชี่ยวชาญบทบาทของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ
ในชีวิตจริง ผมเคยเห็นคนที่ใช้คำพูดสร้างปัญหาใหญ่ โดยไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย เพียงแค่พูดเพิ่มอีกคำหนึ่ง เติมอีกประโยคหนึ่ง ความเข้าใจผิดก็เกิดขึ้น และจากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นความบาดหมางที่ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม คำพูดของคนเราจึงทรงพลังมาก มันสามารถรักษาคนได้ และก็สามารถทำลายคนได้เช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตก็คือ น้ำเสียง เพราะเสียงของคนบอกถึงจิตใจได้มากกว่าที่คิด คนที่มีใจแข็งกระด้าง มักพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง แหลม หรือเต็มไปด้วยอารมณ์ประชดประชัน ฟังแล้วรู้สึกเหมือนถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนที่มีเจตนาแอบแฝง มักจะพูดเสียงนุ่มนวลเกินจริง เหมือนตั้งใจสร้างภาพให้ดูอบอุ่น ทั้งที่ภายในไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ในทางตรงข้าม คนที่พูดด้วยใจจริง เสียงจะเป็นธรรมชาติ อาจไม่หวาน อาจไม่เพราะ แต่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจ เพราะเสียงนั้นออกมาจากความจริงใจ ไม่ใช่การฝืนแสดง ประวัติศาสตร์เองก็มีให้เห็นมากมาย คนทรยศจำนวนไม่น้อย ใช้เพียงคำพูดในการปั่นหัวผู้อื่น ยกตนว่าจงรักภักดี แต่เมื่อมีโอกาสกลับหักหลังอย่างเลือดเย็น บางคนแค่ใช้วาจาใส่ร้าย ก็ทำให้เมืองแตก บ้านพัง ครอบครัวล่มสลายได้ ทั้งหมดนี้เพราะเราเชื่อคำพูดมากกว่าการกระทำ ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อใคร เพียงเพราะเขาพูดดี พูดเก่ง หรือพูดเพราะ เพราะความจริงของคนหนึ่งไม่ได้อยู่ในถ้อยคำ แต่อยู่ในสิ่งที่เขาทำและน้ำเสียงที่สะท้อนออกมาจากหัวใจ
ถ้าใครพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ดูเหมือนสั่ง หรือพูดด้วยเสียงที่หวานจนผิดธรรมชาติ ให้ระวังไว้ก่อนเสมอ เพราะเสียงของเขาอาจกำลังบอกสิ่งที่ใจไม่ได้คิด และเมื่อคุณได้ยินคำพูดจากใครสักคน อย่าฟังแค่หู แต่ให้ฟังด้วยใจ เพราะใจเราจะรู้ว่าเสียงนั้นมาจากความจริงใจ หรือจากความหลอกลวง
ในทางกลับกัน ผมก็เคยพบคนที่พูดเสียงเบา นุ่มนวล ฟังดูอบอุ่น แต่พอเวลาผ่านไป กลับพบว่าเขาพูดเก่ง เพียงเพราะอยากให้คนอื่นเชื่อใจ ไม่ใช่เพราะพูดจากใจจริง เสียงของเขานุ่มจนผิดปกติ เหมือนคนที่กำลังอ่านบทพูด ไม่ใช่คนที่กำลังพูดจากความรู้สึกจริง ๆ เสียงของคนเรามีพลังมาก มันสามารถปลอบใจ หรือทำร้ายใจคนได้ในเวลาเดียวกัน คนที่ใช้เสียงเพื่อควบคุมผู้อื่น มักจะพูดเร็ว ตัดบท หรือพูดแทรก เหมือนกลัวว่าความคิดของอีกฝ่ายจะมีค่ามากกว่าของตัวเอง ส่วนคนที่จิตใจไม่ดี มักจะมีเสียงที่เย็นชา ฟังแล้วเหมือนกำลังโดนตัดสิน มากกว่าการรับฟัง แต่เสียงของคนที่จริงใจ มักจะมีความนิ่ง อบอุ่น และมีจังหวะธรรมชาติ ฟังแล้วรู้สึกปลอดภัย เหมือนเสียงนั้นมาจากคนที่เข้าใจ ไม่ใช่จากคนที่อยากชนะ ถ้าคุณลองฟังคนรอบตัวอย่างตั้งใจ จะเห็นได้เลยว่ามีบางเสียงที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดตั้งแต่คำแรก เพราะเสียงนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน หรืออารมณ์ที่ไม่จริงใจ และก็มีบางเสียงที่ไม่จำเป็นต้องหวานหรืออ่อนโยน แต่ฟังแล้วทำให้เราเชื่อใจได้โดยไม่ต้องอธิบาย ในประวัติศาสตร์มีคนจำนวนมากที่ใช้เสียงของตัวเองเป็นอาวุธ มีทั้งคนที่ใช้คำพูดประชดเพื่อทำลายชื่อเสียงคนอื่น และคนที่ใช้เสียงนุ่มๆ หลอกล่อให้คนไว้ใจ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน เสียงของพวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน มันไม่มีความจริงใจอยู่ในนั้นเลย คนโบราณเคยสอนว่า เสียงที่ออกจากใจ ย่อมอบอุ่นและมั่นคง คนที่มีใจดีจริง เสียงของเขาจะทำให้เรารู้สึกสบายใจแม้เพียงประโยคเดียว ในขณะที่คนมีใจร้าย ต่อให้พูดเพราะแค่ไหน ก็จะมีบางอย่างในน้ำเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ไว้ใจ เมื่อเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยคำพูดสวยหรู สิ่งที่สำคัญคืออย่าฟังแค่เขาพูดอะไร แต่ให้ฟังว่าเขาพูดอย่างไร เพราะในน้ำเสียงนั้นมักจะซ่อนความจริงของหัวใจไว้เสมอ และหากวันหนึ่งคุณต้องเลือกว่าจะเชื่อคำพูดของใคร ให้ลองหลับตาแล้วฟังเสียงของเขาอย่างลึกซึ้ง ถ้าเสียงนั้นทำให้ใจคุณสงบ แสดงว่ามันออกมาจากความจริงใจ แต่ถ้าเสียงนั้นทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย แม้จะพูดคำที่ดีแค่ไหน จงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะหัวใจของคุณไม่เคยหลอกคุณเลย โลกนี้อาจเต็มไปด้วยคนที่พูดเก่ง แต่ไม่ใช่ทุกเสียงที่ควรค่าแก่การเชื่อ เสียงที่มีความหมายที่สุดคือเสียงที่ออกมาจากใจจริง และนั่นคือสิ่งที่คุณจะไม่วันหาเจอจากคนที่จิตใจไม่ซื่อสัตย์
ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราววันนี้มีประโยชน์ หรือทำให้คุณได้มองผู้คนรอบตัวอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผมอยากชวนคุณกดถูกใจให้วิดีโอนี้ไว้เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ และถ้าคุณคิดว่ามีใครบางคนควรได้ฟังเรื่องนี้เหมือนกัน ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อส่งต่อความคิดดีๆไปให้พวกเขาด้วยนะครับ คุณสามารถกดติดตามช่อง และแสดงความคิดเห็นใต้คลิป เพื่อบอกมุมมองหรือประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับเสียง และจิตใจของคน ผมอยากอ่านทุกความคิดเห็นของคุณจริง ๆ ครับ เพราะบางครั้งคำพูดของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ